ร้องแลกไลค์ไทยแลนด์เพียงแค่คุณร้องดี เรามีไลค์แจก แล้วนำไปแลกเป็นเงินรางวัลได้ทันที คณะกรรมการทั้ง สาม ท่านจะมีไลค์อยู่คนละ สองหมื่น ไลค์รวมเป็น หกหมื่น ไลค์ต่อสัปดาห์ และผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านทั้ง สาม คน จะต้องร้องเพลงคนละ สาม เพลงใน สาม ยกแรก เพื่อแลกไลค์จากคณะกรรมการ และร้องอีกหนึ่งเพลงร่วมกันในยกสุดท้าย Battle ผู้ที่สะสมไลค์ได้มากที่สุดจะได้เป็น The Winner ร้องแลกไลค์และรับเงินรางวัลตามไลค์ที่สะสมไปทันที
จบได้แล้วหยุดได้แล้วพอได้แล้ว จบกันแล้วเลิกกันแล้วอย่ารื้อฟื้นขอฉันคิดเรื่องอื่นๆใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ได้ไหม ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักเธอไง ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงเท่าไรก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไง รู้ไปก็เท่านั้น แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไปเหมือนต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้งสู้จนหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพัก ไม่นานมันก็จางไหม หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์ จากวันนี้จากตรงนี้นาทีนี้ จำเอาไว้คนคนนี้ไม่ได้เหงา เพราะฉันทิ้งเรื่องเก่าๆและฉันคบคนใหม่แทน เธอแล้ว ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักเธอยังไง ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงเท่าไรก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไง รู้ไปก็เท่านั้นแค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไปเหมือนต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้งสู้จนหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพักไม่ นานมันก็สร้างใหม่ หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์ เมื่อเธอไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็จำไว้รู้ไหมว่าเธอได้ทำพลาดไปแล้ว แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไปเหมือนต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้งสู้จนหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพักไม่นานมันก็สร้างใหม่ หยดที่เสียกับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์ No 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 Ooh ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพัก หลับตาแล้วก็เริ่มใหม่ หยดที่เสียให้กับเธอไป ฉันก็แค่เสียใจ แต่ไม่แคร์
ดูท่าเธอนี่ มันไม่แคร์มันไม่แคร์อะไรเลยอ่ะ
มีแค่ค่ะ
แค่เขาแค่เขาเอามือของเขานี่สะบัดแค่ปลายผมนี่ขี้เยี่ยวแทบแตกเลยลงนี้ โอ้โหคุณปูครับ สวยแล้วครับ
<laughs> ไม่รู้ผมก็ว่าอย่างงั้นงั้นน่ะ
อ่ะ อันนั้นแน่
อ่า
อันนั้นแน่
คือแบบ อ่าพอพอ
ยังไงยังไงคุณยังไง
พอผมหันกลับไปดูป๊าดผมนึกถึงกเอ่อการ์ตูนอะไรหุ่นมหาสนุกอะพี่พี่เคยดูไหม
คุณมหาสนุก
เขาจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> อีกตัวหนึ่ง ซึ่งมีคชลักษณ์ที่ดีมากครับ
คชลักษณ์
อะไรนะคะ
นั่นช้างนะฮะคุณ
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณครับคุณหนึ่งแล้วก็น้องลูกจันทร์ครับขอบคุณครับ เชิญครับ
สมัครได้แล้ววันนี้ ส่งคลิปเสียงร้องเพลง ประวัติส่วนตัว พร้อมภาพถ่ายมาที่ร้องแลกไลค์ th at gmail dot com โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สอง หก สอง หก สอง